สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ Moto เอ พี เอ็กซ์ แปดพัน นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เอ พี เอ็กซ์ แปดพัน หน้าจอ Standby สองด้านนะครับด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับตัวนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ วิธีสแกนนะครับมันก็จะมีสแกนอยู่สองแบบก็คือ หนึ่ง สแกนโหมด วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับ สอง กับสแกนในโหมด Memory นะครับมีสแกน สองแบบนะครับ ทีนี้เราจะมาสแกนแบบ วี เอฟ โอ นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้เนี่ยกดเลขหนึ่งนี่กดแช่ไว้นะครับความถี่มันก็จะวิ่งหานะครับกดเลขหนึ่งแช่ไว้ปุ๊บ
Scanning begin.
อ่ามันก็จะเริ่มสแกนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ พอเจอความถี่หยุดพอหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับอ่าหยุดสแกนให้กดเลขหนึ่งนะครับปุ๊บ
Scanning stop.
อ่านะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าสแกนในโหมด วี เอฟ โอ นะครับ ต่อไปสแกนในโหมด Memory นะครับก็กดในเข้าโหมด Memory นะครับกดแช่ไว้
Channel mode.
อ่าให้เป็นโหมด Memory อย่างนี้นะครับอ่าอันนี้มันมีทั้งหมดอ่าผม อ่า สี่ห้า อ่ามีทั้งหมดเจ็ดช่องนะครับตัวนี้อ่า สแกนนะครับให้กดเลขหนึ่งแช่ไว้เนี่ยครับปุ๊บ อ่าอ่าเห็นไหมครับมันก็จะสแกน
Scanning begin.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับอ่าพอวอเข้ามานะครับอ่าวอเข้ามา ตัวนี้ครับปุ๊บ อ่านี่ครับเห็นไหมครับเทสหนึ่ง สอง สามอ่าพอหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับ อ่าก็วอเข้ามา หนึ่ง สอง หนึ่ง อ่า เนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับ อ่าภายในอ่าเจ็ดช่องนี้นะครับอ่าวอเข้ามามันก็จะติดเลยนะครับตัวนี้หยุดสแกนก็กดเลขหนึ่งครับปุ๊บ อ่า
Scanning stop.
อ่าก็เรียบร้อยนะครับทีนี้บางท่านอ่ามีสงสัยถามมาว่า ถ้าเราไม่สแกนหมดทั้งเจ็ดช่องอ่ะได้ไหมก็ทำได้นะครับเราจะสแกน อ่าผมสมมุติผมไม่เอาสอง สี่ หกนะครับอ่ะสมมุติไม่เอาสอง สี่ หก อ่าคือสอง สี่ หกเราไม่สแกนนะครับอันนี้มันมีทั้งหมดอ่าเจ็ดช่องนะครับอ่ะ ก็กดเมนูครับเพื่อไปเมนูเพื่อไปเซตค่ามาเมนูที่สี่สิบเนี่ยครับตัวนี้สแกนเนี่ยกดลูกศรขึ้นเลือกอ่าเมนูมาเมนูที่สี่สิบ
Menu.
เสร็จแล้วให้กดเมนูครับหรือกด F ครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันมาเมนูนี้นะครับอ่ะทีนี้บอกท่านก่อนอันนี้เรามาเริ่มแล้วนะครับว่า เราจะไม่สแกนช่องไหนนะครับก็เลือกช่องนั้นขึ้นมานะครับอ่าผมไม่สแกนช่องที่สองนะครับนี่เลขสองนี่ไม่เอานะครับ กดเมนูครับ
Menu.
อ่ามาเมนู สี่สิบ แล้วกดเมนูครับอ่าให้ปิดเป็น off นะครับ อันนี้คือเราไม่เอาให้เป็น off ปุ๊บ
Confirm.
อ่ากดออกมาใหม่อ่าไปเมนูที่สี่นะครับอ่าอ่าช่องที่สี่ อันนี้คือไม่สแกนนะครับอ่ากดเมนูครับปุ๊บ
Menu.
กดเมนูครับอ่าปิดให้เป็น off ครับอ่าไม่ไม่เอาก็ปิดปิดเป็น off ครับปุ๊บ
Confirm.
ปุ๊บอ่าเมนูช่องที่หกนะครับ ก็คือสองสี่หกเราไม่สแกนนะครับอ่าปึ๊บ
Menu.
อ่าปึ๊บ
Confirm.
อ่านะครับคือตอนนี้นะครับคือมันจะสแกนหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับก็คือสองสี่หกอ่าสองสี่หกคือเราไม่สแกนและเราปิดแล้วนะครับอ่ะเรามาลองดูนะครับ กดเลขหนึ่งแช่ไว้นะครับปุ๊บอ่าดูนะครับมันจะขึ้นเห็นไหมฮะหนึ่งสามห้าเจ็ดเลยเห็นไหมครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเห็นไหมครับอ่ะผมจะวอเข้ามานะครับทีนี้หนึ่งสามห้าเจ็ดอยู่เห็นไหมครับปุ๊บอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะปุ๊บพอปล่อยปุ๊บมันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับอ่ะวอเข้ามาปุ๊บนะอ่ะวอเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับอ่ามันก็จะวิ่งต่ออ่านี่ครับอ่ะกดปุ๊บมันก็จะหยุดเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเห็นไหมครับพอหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับอ่ะปิดสแกนก็กดหนึ่งเลขหนึ่งครับหรือกด
Scanning begin.
พี ที ครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับอ่าวิธีหยุดสแกนนะครับอ่าง่ายๆครับไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ